สวัสดีค่ะ FC วันนี้มาทำบุญตักบาตรเทโวนะคะ FC ปีละครั้งค่ะ บ้านดอนแดง บ้านเกิดนะคะ FC เดี๋ยวจะพาไปชม
ท่านใดนะครับที่เดินทาง
ค่ะ
มารับข้าวต้มได้
ผู้ใจบุญมาทำบุญวันนี้นะคะ FC
มีอยู่สองคณะนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ
นะครับ ในช่วงเช้านะครับ ข้าวต้มฮ้อนๆ แซ่บๆ นะครับ
สองนิ้วหน่อยจ้า อย่าสามนิ้วนะคะ
ครับ เหลืออีกประมาณนะครับ
โอ้
7-8 นาที
คนดังอยู่ทางนั้นเหรอ คนดัง
กำหนดเวลานะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่
เดี๋ยวจะพาชมนะคะ FC
นะครับ ถ้าหากโต๊ะนะครับ ทางด้านหน้าเต็มครับ พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับก็เป็นรอบที่สองก็ได้นะครับ
ญาติเยอะ
เป็นรอบที่สองก็ได้นะครับ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับ มื้อนี้นะครับ
นี่นางเอกนะคะ นางเอกประจำหมู่บ้านนะคะนี่
รับเกียรตินะครับ จากท่านประธานสภาเทศบาลเมืองอำนาจเจริญนะครับ
สวยนะคะ วันนี้มาอะไรคะ
ท่านนภกร วรรณวรรณนะครับ ประธานสภาเทศบาลเมืองอำนาจเจริญนะครับ ท่าน
ค่ะ
รุ่งอรุณ แก้วมณีนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองอำนาจเจริญเขต 1นะครับ แล้วก็นะครับ ท่านขุนเพียง แสนสิงห์นะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองอำนาจเจริญนะครับ ในเขต 1นะครับ ร่วม
โอ้ หลายอยู่เนาะ บ้านเฮาก็ได้
นะครับ ร่วมตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ
ย่างไปเรื่อยๆ เนาะ
คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ
พา FC ชมค่ะ
นะครับ ที่เจ้าของนะครับ
บรรยากาศวันบุญ
ตักบาตรไว้นะครับ กราบนิมนต์นะครับ พระคุณเจ้านะครับ
นางเอกก่อน
สู่อาสน์สงฆ์นะครับ ในศาลานะครับ หลังน้อยนะครับ ศาลารับรองนะครับ กราบนิมนต์ครับ
<laughs> ทำบุญสวัสดีจ้า สุขุสุขคน อุ้ย มื้อหลายอยู่คือกันเนาะปีนี้ ยายสองก็มาทำบุญบ่ วันนี้มาทำบุญอะไร
ทำบุญหยังไว้ บอกก็แน่
วันหยัง วันหยัง มื้อนี้ทำบุญหยัง เฮ้ย หมอ
ใส่ตัวนั่งใส่
พุ่นเฮานั่งอยู่พุ่น เฮาบ่มีโต๊ะนั่ง เฮามารุ่นหมู่ บ่ได้มาฮอดพี้ ไสล่ะไทบ้าน
ครับ กราบนิมนต์นะครับ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ
บ่
ศาลารับรองนะครับ
โอ้
วัดดอนแดงเฮานะครับ กราบนิมนต์ครับ เพื่อจะได้ประกอบพิธีนะครับ ทางด้านศาสนานะครับ กราบขออภัยนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เดินทางมาร่วม
บรรยากาศบุญนะคะ FC
เทโวโรหณะวันนี้นะครับ อากาศจะ
ตักบาตรเทโววันนี้
นะครับ
ปีละครั้ง สวัสดีจ้า วันนี้ตักบาตรเทโวเนาะ
อากาศร้อนก็สู้
อากาศร้อนก็สู้ๆ ย่าหน่อยทำเกษตรเด้อ ยูทูบ สวัสดีค่ะยาย มาทำบุญเนาะ
แบ่งปันเลย
เออ
โอ้ย
นี่เลียวนะคะ นี่เลียวดังนะนี่ เออ ช่องดังนะนี่เลียว
เห็นข่อยบ่ เห็นข่อยบ่
โอ้ มันนี่มาใกล้ๆ แน่นี่
จะมาปันแน่เด้อ ปันแน่เด้อ
เออ
โอ้ เขาก็เห็นหน้าแล้วไปหน่อย
คนสวยบ่เห็นจักเทื่อ
โอ้ย บ่ได้ไปใส่
เอ้ย
ไปเบิ่งหลานลุงเท
พุ่นน่ะ สำบายหลาย
เที่ยวหลาย
งามขึ้นกว่าเก่าเนาะ เมื่อนี้เนาะ
เออ งามกว่าเก่า
งามกว่าเก่า
งาม
คู่มื้อนี่รายได้เพิ่นก็ดีเด้ รายได้อากาศเด้
รายได้ทางอากาศ
ได้น้องยิ้มเด้
พอได้ค่าหมากค่าพลู
โอ้ย เจ้าหมากบ่คะ
จ้า ค่าลูกอม พี่น้องข่อยอยู่แจใดเนาะ จ้า โอ้ คนสวยบ่มาบ่น่ะ คนสวย เออ เออ ช่องย่าหน่อยทำเกษตรเด้อ นี่ช่องย่าหน่อยทำเกษตรเด้อ ขอถ่ายทำให้ FC ดู โอ้ พี่น้องน่ารักทุกคนนะคะ ใจบุญสวยด้วย
พี่น้องก็อยู่ในสายบุญเหมือนกันกับย่าหน่อย
เออ สายบุญ สายบุญหมดนี่
สีแต่แดดทั้งนี้ค่ะ
สีแต่แดดแหย่ตาอยู่ โอ้ย เอื้อยก็อยู่ทั้งผุ่นบาดนี่
ส่งยายจอยเบิ่งแน่
สาธุนำให้ได้บุญเยอะๆ ค่ะ FC พามาชมบรรยากาศ บ้านย่าหน่อยทำเกษตรนะคะ วันนี้วันบุญ แล้วก็ตักบาตรเทโวประจำปี คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ FC รับศีลก่อน
เวจคาเม ตะรุวนะคหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวะ
คือลงบ่งามเนาะ ลงบ่เสมอ ดึงบ่เสมอกัน
นะ
มัง นะมัสสามิ
สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้กำลังจะใส่บาตรเทโว
สองรอบนะครับ คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับ บ่ต้องฟ้าวครับ บ่ต้องฟ้าวนะครับ มีอยู่สองนะครับ สองรอบครับ เอาเป็นรอบที่สองก็ได้นะครับ มื้อนี้จังใดก็ตามนะครับ เฮาได้เสียสละให้นะครับ
เฮาอยากใส่แขนๆ เฮาก็เอาอีกรอบนึงค่ะ
นะครับ ทั้งชุมชนเมืองจามนะครับ ทั้งบ้านอ่างนะครับ ดอนหวายเฮานะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ ตักบาตรเทโว จะช่วงนะครับ ช่วงออกพรรษานะครับ จะมีอยู่ทุกปีนะครับ มีอยู่ทุกปีนะครับ
เจ้าใส่ระหว่าง
นะครับ เฮาตักบาตรเทโว
เพราะว่าอันเจ้าของก็ใส่ก่อนมาหันสอง หาปองอยู่ สวัสดีค่ะ FC วันนี้มันเป็นวันบุญตักบาตรเทโวนะคะ FC วันนี้พามาดู บรรยากาศวันบุญนะคะ FC
จ้า เนาะ บุญสังฆทาน ตักบาตรเทโวเด้อ
ตักบาตรเทโว ยายต้อยคนสวยนะคะนี่ FC ประจำบ้าน
ป้าต้อยคนสวย บ้านดอนแดงค่ะ
เออ คนบ้านดอนแดงสวย
มีแฮง เจริญเจริญจ้า สาธุค่ะ
พา FC มาดูบรรยากาศ
นะครับ ในส่วนของปัจจัยนะครับ พระพุทธรูปจำลองนะครับ เราจะได้เฮ็ดบาตรไว้นะครับ เพื่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ จะได้ร่วมทำบุญนะครับ บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ ในวัดดอนแดงนะครับ ในส่วนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ ร่วมทำบุญมื้อนี้
นะครับเด้อ 21 ชุด
สวัสดีจ้า ยูทูบเหมือนกันบ่
ไม่ค่ะ
เดียวบ่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเฮายืนใส่บาตรได้ก็ดี แต่ว่าถ้าเฮายืนบ่ถึง ส่วนมากมัน
ครับ ยังมีรอบสองนะครับ ใจเย็นๆ เด้อนะครับ มาทำบุญมื้อนี้
ร้านถ่ายรูปไปเลย
เออ ถือไปเลย มันหลอดบ่ได้พี่ยายปุณเด้อ ยายปุณแล้วหลอดแปลก